สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 เดือนกันยายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล วันที่ 2 กันยายน 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลศรีวิไล จัดประชุมคณะกรรมการ สสปชต ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลศรีวิไล วันที่ 3 กันยายน 2567 นางสาวบรรทรวรรณ ชำนิยัน และนายสุพัฒน์ ศรีดี ตัวแทนคณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ ณ วัดสามัคคีธรรม ระหว่างวันที่ 3-6 กันยายน 2567 คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ สกรระดับอำเภอสัตหีบ สกรระดับตำบลแสมสาร ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสัตหีบ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติและเกาะทะเลไทย และศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ศูนย์ต่อต้านอากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรี วันที่ 6 กันยายน 2567 นายสุพัฒน์ ศรีดี ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ เข้าร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนกันยายน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีวิไล วันที่ 8 กันยายน 2567 คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กันยายน 2567 คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล จัดโครงการสัปดาห์วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีวิไล และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล วันที่ 11 กันยายน 2567 คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไล เข้าร่วมกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ บูรณาการแผนสร้างพลเมืองคุณภาพ ตามโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ณ ห้องประชุมโรงแรมเดอะวัน วันที่ 19 กันยายน 2567 สกรระดับอำเภอศรีวิไล นำหลักสูตรอาชีพระยะสั้นทั้ง 5 ตำบล เข้าร่วมโครงการมหกรรมวิชาการ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบึงกาฬ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีวิไล จัดการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนศรีวิไลวิทยา วันที่ 23 กันยายน 2567 นางสาวฤทัยรัตน์งามสิทธิ์ และนางสาววันธรวรรณชำนิยัน ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการ เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชัน แก่ผู้ยากไร้ ผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน ด้านที่อยู่อาศัย ณ หมู่ที่ 6 ตำบลศรีวิไล และหมู่ที่ 5 ตำบลนาสิงห์ วันที่ 29 กันยายน 2567 คณะครูสกรระดับอำเภอศรีวิไลเข้าร่วมกิจกรรม งานวิ่งการกุศล เซมาม่วน ส่วนมาแล่น สกรระดับอำเภอเซกา เพื่อการศึกษาและสาธารณประโยชน์ ณ ที่ว่าการอำเภอเซกา วันที่ 30 กันยายน 2567 นางสาวฤทัยรัตน์งามสิทธิ์ และนางสาวบรรทรวรรณชำนิยัน ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความเข้าใจคณะทำงาน โครงการขยายผลและพัฒนาทักษะอาชีพ โดยใช้ชุมชนเป็นพื้นฐานที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อเตรียมความพร้อมดำเนินงานก่อนดำเนินโครงการ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลศรีวิไล